ก็สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาบอกรักผัวด้วย แต่จะมาบอกรักพี่ประยุทธ์ค่ะ รักพี่ประยุทธ์มาก รักมากๆด้วยนะคะ ไม่นอกใจด้วย ค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าตัวเองไปตกหลุมรักพี่ประยุทธ์ตอนไหน ก็ปกติแล้วก็ไม่ได้ชอบผู้ชายในเครื่องแบบอะไรอย่างนี้ค่ะ สเปคที่ชอบอ่ะ ชอบนักร้อง คุณหมอ วิศวกรอะไรแบบนี้ แต่ก็ไม่รู้อะค่ะ พอเห็นคุณประยุทธ์เข้ามา รู้สึกรักเลย ไม่ได้ชอบนะคะ รู้สึกรักเลยค่ะ เข้ามาบริหารประเทศ สร้างความปรองดอง ได้เก่งมากเลยค่ะ เก่งจนประชาชนแทบจะไม่มีกินอยู่แล้ว ดิฉันก็เลยเชื่อว่า การที่เขาบริหารให้ประชาชนอดอยาก ทำลายเศรษฐกิจในประเทศไทยนั้น อาจจะเป็นไปได้ว่า เขามีความคิดที่เฉลียวฉลาด เก็บผลประโยชน์ให้ตนเอง เพื่อนึกถึงอนาคตของครอบครัวและคนรักของเขา ทำให้ดิฉันคิดว่าพี่ประยุทธ์เป็นผู้ชายที่แมนมาก แล้วก็เป็นผู้บริหารที่หล่อที่สุดเลยค่ะ ก็ถ้ามีโอกาส ถ้าได้เจอ ก็ขอกระโดดถีบได้ไหมคะ ขอแค่กระโดดถีบจริงๆค่ะ กระโดดถีบทีเดียวก็พอ หรือถ้ามีบุญมากกว่านั้น ดิฉันขอโอกาส ได้ไปเลี้ยงข้าวผสมยาเบื่อหนูสักมื้อนึงได้ไหมคะ ถ้ามาหนองคาย บอกนะคะ รักคุณประยุทธ์ค่ะ